สวัสดีครับพวกผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ มานอกสถานที่ครับ
มีปลาวะลูกปลาติดไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นะครับ ดูนะครับ
ดูนะครับสายเยอะ
วันนี้มา fishing ครับ fishing พาหลานมาพักผ่อนครับ ดูครับ
พ่อล้วน
เลือดพ่อมันแรงครับ
ดึงขึ้นนี่ลูก
ดูนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆพี่เบสเดินไปใกล้ๆลูก เดินเข้าไปใกล้ๆก่อน ขันใครไม่ต้องสนลูกงัดอย่างเดียว
ดึงขึ้นมา ดึงงัดขึ้นเออ
นี่ไงครับ โอ้ครับ ดูเป็นไงครับ ลูกวัดแม่เก็บครับ ลุงจ่าย
พ่อยืนมองนะครับ
พ่อยืนงงครับ
เอาครีมเนี่ยเอาไปปลดอะ
กดแล้ว เบสจะเพิ่งมายุ่งกับเบ็ดยายเข้ามาทำ ดึงดีๆลูกงัดขึ้นตรงๆเบสงัดขึ้น
เอาอีกแล้วครับ พี่เบสเอาอีกแล้วครับ พี่เบสเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ดึงขึ้นตรงๆลูกดึงขึ้นตรงๆเออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับพี่เบสเอาอีกแล้วครับ ตั้งคันขึ้นลูกตั้งคันขึ้น ตั้งคันขึ้น
อยู่ตรงนั้นแหละ
ยืนอยู่เฉยๆตั้งคันขึ้น
เออยกขึ้นอย่างนั้นแหละ
ดูครับ เด็กน้อยครับ เด็กน้อย เดินเข้าไปหามันลูกเอาคันตั้งคันขึ้น เดินไปหามัน เดินไปหามัน
เออ งัดขึ้นมา
นั่นละ ได้อีกแล้วครับ ลุงจะหงายท้องนะครับ
คนถ่ายคลิปก็ได้
นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ 3 ตัว 4 ตัวโลนะครับ ไซส์กำลังกินครับ วันนี้มาถ่ายพี่เบสโชว์ครับ
ไปแล้ว วัดวัด โอ้ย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 นี่ก็ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับคราวนี้โชว์ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับคราวนี้พ่อแม่ลูกครับ
อันนี้มันไม่หมุน
มาแล้วครับพี่เบสเอาอีกแล้วครับ มาแล้วครับพี่เบสมาแล้วครับ
ทำตรงๆทำตรง
ตั้งคันตรงๆตั้งคันตรงๆแล้วหนูเดินเข้าไปหามัน เดินเข้าไปหามัน เดินเข้าไปหามันแล้วปั่นให้สั้นแล้วก็ยก นั่นแหละ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งที่สุดแถวนี้แถวนี้ครับ เพราะว่าใครๆได้ก็ต้องให้เบส
ไม่มีใครได้เลยเนาะ
ไม่มีใครได้เลย โอ้โหลุงเอ็มอ่อนดอยว่ะ เออาก็ไปซื้อกุ้งเออาก็ไปซื้อกุ้งเบสไม่ต้องซื้อกุ้งเลยเพราะใครๆก็ซื้อมาให้เบส ไหนครีมอยู่ไหนลูกครีมอยู่ไหน
อันนั้นเหยื่อมันไม่มี เลย
เอาเลยมันเยอะมัน
แม่บอกว่าให้ดึงตรงๆอย่างนี้
เยอะเข้าไป พังช่างมัน พังช่างมันไม่ใช่ของเรา เยอะเข้าไป
ไอ้ปลา
เกี่ยวตายเมียกู
ไอ้ปลาอะไรกันดึงลงไง
นั่นเลย อีกหมุนอีก หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆก่อน
เดินเข้าไปใกล้ๆลุงมี่บอกสอนนะก็เดินเข้าไปใกล้เดินเข้าไปสิ
อีก
ให้ปลายคันมันพ้นดิน
ติดแล้วน่ะ พอได้
อ่างงัดขึ้นมา
ทีนี้ยก ไอ้นู่นเลยไปเลย
โอ้ยคนไม่หมานอย่าไปใกล้หลาน
ตัวใหญ่
อืม
หาม
กด
เอาจากลอกเด้ ดึงสายจากลอกปล่อยหย่อนไป เออสายมันไปปิว ไม่ใช่ปลากิน
ไอ้บริ
โอ้ย ยูเป็นล้านแล้ววะ น้องเบน น้ำผสมเบนแล้วล่ะ
ไอ้เก้าตัวเหรอ เบ็ดนับไว้ด้วยลูก
เบ็ดเขานับไว้9 ตัวแล้ว
ครับคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นมาพักผ่อนกันครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 11 โมงก็ยังมีคนมาเรื่อยๆอยู่นะครับ บ่อก็ค่อนข้างใหญ่นะครับที่ประมาณเกือบ10 ไร่นะครับ ทางนู้นพี่เขาก็เยอะอยู่นะครับ นี่ออกมาพักผ่อนนะครับรีแลกซ์นะครับ
แม่บอ
นั่งอยู่หน้าคอมหน้าเครื่องมากนะครับเหนื่อยนะครับ
3 เดือนไหม
นี่ก็ ออกมาพักบ้างนะครับ
ฮะ ตรงนี้ก็ไม่โดน
โอ้ครับ ตัวเบลเลอร์แล้วครับ คันงงนะครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่เกี่ยวขยะมา <laughs> ครับพวกเราก็มากัน หลายคนอยู่นะครับ 2 4 6 8 8 9 คนนะครับ มานั่งเล่นกันพักผ่อนกันนะครับ แล้วก็เอาปลาไปให้เขาทำกินมั่งอะไรมั่งนะครับ
มันหมดแล้วเอาของเก่าไปใส่
ครับ คราวนี้ครับ ลูกได้ไปแล้วคราวนี้แม่ได้มั่งแล้วครับ
โอ้ยตัวแดงแป๋
ดูครับ ดูครับดูน้องอ้อมได้นะครับ ปากแดงมาเลยครับ
เออไงตัวนี้
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้
โอ้โหนะครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น มันนั่นตู้ดินไหมเออนี่
ไอ้ลูมี่เนี่ยปวดให้
ลุงมี่ถ่ายคลิปครับลุงนี่ไม่ทำการทำงานนะครับตอนนี้ไม่หาปลาแล้วครับ
ไม่คิดอย่างเดียว
กันปลามันดิ่นอันตราย
อันนั้นแล้วไม่ดู มันเป็นเบียดเด่น แผงมันไม่
ต้องว่าบอกกระสร้างขึ้นมาได้ปลาหลุด ตัวใหญ่ดิเฮ้ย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  โตเกือบโลเด้นี่
แต่มันบ่อ้วน บ่มันน่าอ้วนนี่ เอาขึ้นมาตันมันคือทั้งชิ้นตันมันคือ บ่มันน่ะ ก็ซึ่งมันเขาเลี้ยง ส่งอันบ่อีกเทียน
อีกแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวครับเอาปลาเอาก่อนครับ
เจ้าหลังเขาเราไปใส่เลย
นี่มาใส่แน่กระสัง
ลองลั่นเลยครับคราวนี้ล็อกลั่นคันโกงครับ
ไปใส่แต่แม่ก็คือฮ้อนนี่
เฮ้ยปลาอะไรวะมันไม่เข้าเลยเว้ยปลานิลใหญ่ใจเย็นๆปล่อยลอกเบาๆ สองกระชังแล้วครับสองกระชังนะครับใครจะเอาบอกนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับใส่เสื้อหมานด้วยครับใส่เสื้อพี่โคกมาครับ
เขาอยากมาเห็ดอยู่ เรียกเห็ดไห่เว้ย
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดตัวใหญ่อย่างเงี้ย
หลุดไปสองตัวแล้วนะ
เอ็มมา gripper มาดิ
ตัวแล้วตัวใหญ่
ไม่มี
ไอ้หลุดว่ามันเข้า
หมุนเข้ามาอีก ถือไว้ดีหมุนไปข้าง
พี่
อยู่เฉยดิ
ได้กับเขาไหมเนี่ย
โอ้ยถามน้องเบสดู
ดันโลครับดันโลครับดันโลครับ
เมื่อกี้ก็หลุดอย่างเงี้ยแหละ
โอ้หกแล้วเหรอ โอ้ตัวเบลอเลยเนี่ย
ไปทอดไปทอด
นี่2 โลเลยเหรอ
ลูกได้สี่ได้หก หกนั่นแหละบอก
เกือบโลครับ
นี่แหละที่พูดถึงได้รุ่นนี้
ปลากำลังสีต่อตรงนั้น ตื่นเสียงหมุดตรงน้ำต่อ
อาหารเที่ยงครับ นี่ปลาราดพริก
เบสมา
ปลาราดพริก อันนี้ปลานึ่งมะนาวแต่ก็ราดพริกนะจ๊ะ
ไปใส่หมวก
คนได้ปลามากินข้าวเตรียมกินข้าวเร็ว
มาลุกขึ้นมาเร็ว
ไหนข้าวเหนียวหนูอยู่ไหนลูก เตรียมข้าวเหนียวมาแล้ว
อุ้มขึ้นมาอ้อมจะ
เดี๋ยวรอส้มตำ
ปลาให้
ทำไมใส่พริกอ่ะ
ไม่ปลามันไม่ยัง
นะครับมากินด้วยกันนะครับ
เธอดูเลย
ปลาราดพริกนะครับ พร้อมด้วย ปลานึ่งมะนาวนะครับ
ประมาณบ่ายสอง
นี่ ส้มตำ ไก่ย่างนะครับรอส้มตำแป๊บหนึ่ง
เซลฟี่ด้วยเว้ย
โอ้โหคนหมานคนหมานครับ คนหมานครับ คนหมานครับ
ได้กี่ตัวนะ
หมานกับเพื่อน
เบสลุงได้กี่ตัว
ลูกเอ็มได้กี่ตัวลูก
ลุงเอ็มได้กี่ตัวเอาดัง
ทอดมาจากไหนเนี่ย
ๆไม่ใช่
ลุงเอ็มได้กี่ตัว
ลุงเอ็มตกปลาได้กี่ตัว
ลูกเอ็มได้กี่ตัว
7 หรือ 8
เอาเจ็ดกับแปดเลย
จ้องเบ็ดอยู่ฮะ
กี่ตัวดังๆดัง
สอง
สองตัวนี่แหละงั้นน่ะ
มาไม่เอาตามมันเรื่อยๆเลยว่าเจ็ดหรือแปด
7 หรือ 8สรุปว่าลงมาที่2นะครับ
เอาไว้ก่อนไม้
นี่ครับ
จิ้มมาได้
เออจิ้มเลยเนี่ยตรงข้อเนี่ยน้องออมเนี่ย
แม่
ครับนี่แม่เอา
แม่ไปทอดมันจากไหน
จ้างเขาซื้อเขาแล้วให้เขาทำให้ไง
หนูต้องทำไมหนูต้องจกตาด้วยเหรอ
อืม
โอ้นี่ไงมาแล้วข้าวมาแล้ว มากินข้าวกินข้าวกินข้าว ตะบอยมากินข้าวพี่เจ้า
มาพี่เบนมานี่มา
อยู่น้ำขวัญทำม่วงปีแล้วเจ้าน่ะ
เบนมาเบนเอา
ไปน้ำข่อยเขาว่าเจ้าได้เป็นพี่ข่อยว่าเป็นข่อยเป็นพี่เจ้า
ถุงเนี่ยถุงน้ำเบน
เกิดหลังข่อยตั้ง2 ปี 3 ปีผมเนี่ย2-3 ปีผมเนี่ย
ไม่เผ็ดมานี่เดี๋ยวมาหาแม่นี่มานี่
โอ้ยกินแล้วจะคอยคุยบุ๋ยมาดิไปกินปลาอีก
ซิมน้ำปลา
มานะครับ
วันหนึ่ง
มาเด้อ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 พี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเบส
แสดง
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
แสดงว่า
สวัสดีครับ นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะเอาปลามาชั่งนะครับ
เจ้าเดียวกัน
หนึ่งหลัวครับหนึ่งหลัว
มัน17 18มั้งนี่
ไอ้บอยบอปลาบอ
20 30มั้งนี่
ดูแต่ละตัวไหม
เดี๋ยวจะไปไหนอ๋อเอาจะมาใส่
นี่เราก็มาชั่งนะครับแบ่งกันครับแบ่งกันนะครับสดๆครับสดๆสดๆจากบ่อเอาไปฝากย่าด้วย2-3 ตัวเอาไปให้ย่าด้วย
ไม่ได้7 ตัวหรอ
เบสได้กี่ตัวครับพี่เบสได้กี่ตัวได้กี่ตัวลูกเอ็มได้กี่ตัว
เก่งแฮะ
หนึ่งกะละมังครับ
เบลอเบลอเทอร์เลยเบลอเบเทอร์
ไม่กล้าปลากระพงหลุดหนูได้
เบสมาให้พ่อนี่
กระพงหลุดไป
อ่ะใครจะเอาจับเอาเลย เอาตัวไหน จับเอา
เบสหลบมา เบสหลบมา เดี๋ยวพ่อทำเอง
ไอ้บอยบ่อปลาบ่
เปิดถุงออก
เอาไปให้แม่ด้วยทั้งสองสามตัว
เอาตัวไหนก็เอาไปให้แม่ด้วย ทุกคนอยากกินหนึ่งกินมัน
แม่งมีคนเดียวนะเว้ย มึงแน่ใจนะ มึงอยากให้กูแถ
เกมปะ
มึงอยากเกมไหม พอเปล่า พอแล้วปลาเหลือเยอะแยะ
เพิ่งมีงวดนี้แหละไม่รบกวนเจ๊
210 บาท
พวกตกให้ไอ้เบสตกให้
แต่มีแต่เด็กได้ตกให้
พอยังลูกพอยัง
หนูพอยังไหนปลาหนูเก็บตัวทำไมเอาไปน้อยแท้ หนูจ่ายให้ลุงด้วยนะ
เอาเลยตัวไหนก็เลือกเอาไป
จับมาเลยบุ๋ยจับมาเลย
เตรียมถุงถูกไหม
ตั้งใจกี่ตัวก็จับเอาเลย
ถามคนตกกัน
เอาเลยมี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวเล็กตัวใหญ่หรอก ตัวเล็กก็กินง่ายกว่าตัวใหญ่อีก 4 โลเป๊ะ
240เอาขีดตัวอีก
เอาเองเอากี่ตัว เองเอากี่ตัวเลือกเอา เอาพอๆกันเนี่ยลุง เนี่ยเอาเท่าบุ๋ยนี่เนี่ย
คนจับ เต็มหน้าเต็มตา
สี่เป๊ะเลย 4 โล
240
มีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้
เหลือแต่ตัวใหญ่
ไม่พอก็ไปเอาในกระเป๋าแม่มาไม่มีปลาไม่พอ 240บุ๋ยยืม40 บาท
อ๋อของนกยังเดี๋ยวมันทำคิวเดี๋ยวไปให้ของนก
แล้วนี่อีกกี่ตัว
อุ้ยแม่นึกว่าจะจับ
ใครเอาอีกไหมเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่คือความอ่ะ
เอาหมด
เอาไม่หมดก็เอาไปใส่กระชัง
งั้นก็เอาหมดเลยไงนะ ไม่มีใครเอาเลยใช่ไหม
มีคนเอาอีกเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วมั้ย
ของเอ็มกี่โล3 3 4 3 11 โลแล้ว ของผม4ของบุ๋ย4ของเอ็ม3เนี่ยคอยดูของพี่บอยกี่โลของพี่เอ็มกี่โล ของตัวเอ็มนี่ก็5 โล
ไม่งูนะ
5 โลกว่า
เกิน6 โล จะเอ็ม6 โล
น้ำเหมือนกระเด็น
นะครับ
6
ก้าวน้ำก้าวตา
หมูกรอบหนึ่งหมูกรอบหนึ่งใช่ไหม
11 โลแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงข้าวยัง
คราวนี้6 โล
ไม่ถึงไม่อยู่แล้วโล
หก
6
โล
6 โลโอ
บอกแล้วพอดีเลย6 โล
้ สรุปแล้ว 17 กิโลพอดีเลย
เฮ้ยถุงขาดแล้วอะ
ครับ นะครับอันนี้นะครับปลาประกอบครึ่งวันนะครับที่เรามาตกวันนี้ครับ รวมทั้งหมดก็17 กิโลนะครับโลละ60 บาทนะครับ นี่ครับ เป็นทริปออกมาพักผ่อนนะครับรีแลกซ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนล 1ไลค์คือ1กำลังใจครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ